ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลตะกุกใต้ อำเภอวิภาวดี จังหวัดสุราษฎร์ธานี จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตร โดยการรวมตัวกันของเกษตรกร สามสิบ คน ที่มีความต้องการลดการใช้สารเคมีในการผลิตสินค้าเกษตร มีนายสำเริงมีเพียรเป็นประธาน ใช้พื้นที่ของศาลาผู้สูงอายุหมู่ที่ เจ็ด ตำบลตะกุกใต้ เป็นที่ดำเนินการของศูนย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ราคาทุเรียนเริ่มขยับตัวสูงขึ้น เกษตรกรในพื้นที่ปรับเปลี่ยนมาปลูกทุเรียน ขณะเดียวกัน ในกระบวนการผลิตทุเรียนมีต้นทุนสูง เนื่องจากใช้สารเคมีปริมาณมาก ประกอบกับเกษตรกรให้ความสำคัญด้านสุขภาพ จึงมีความสนใจองค์ความรู้ด้านการปลูกทุเรียน และลดการใช้สารเคมี เน้นจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน ใช้ชีวภัณฑ์ทดแทนการใช้สารเคมี ดังนั้น ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลตะกุกใต้ จึงมีมติให้ทุเรียนเป็นพืชหลัก เพื่อเฝ้าระวังและติดตามการเข้าทำลายของโรคพืชและศัตรูพืช ปัจจุบัน ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลตะกุกใต้ บริหารงานโดยนายธีรวัฒน์สงเกื้อ มีสมาชิกกลุ่มกว่า สี่สิบ คน ตั้งอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบสองทับสอง หมู่ที่ สี่ ตำบลตะกุกใต้ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลตะกุกใต้ มีภารกิจดังนี้ หนึ่ง สำรวจ ติดตาม เฝ้าระวัง รายงานการระบาดของศัตรูพืชและโรคพืชในระดับท้องถิ่น ระดับอำเภอ แจ้งเตือนภัยการระบาดของศัตรูพืช สอง ผลิต ขยายชีวพันธุ์และแมลงศัตรูธรรมชาติ สาม ให้บริการด้านคลินิกพืช รับปรึกษาและให้คำแนะนำด้านศัตรูพืช สี่ เป็นศูนย์บริการชีวภัณฑ์ชุมชน ห้า เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้การผลิตขยายชีวภัณฑ์และศัตรูธรรมชาติ ให้สมาชิกและเกษตรกรทั่วไปได้ จากการขับเคลื่อนของนายธีรวัฒน์สงเกื้อ ประธานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลตะกุกใต้ และสมาชิก ร่วมกับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ทำให้ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลตะกุกใต้ พัฒนาสู่การเป็นศูนย์บริการชีวภัณฑ์ชุมชน โดยสามารถผลิต ขยายชีวภัณฑ์และศัตรูธรรมชาติ บริการให้แก่สมาชิกและเกษตรกรทั่วไปในพื้นที่ ได้แก่ เชื้อราไตรโคเดอร์มา เชื้อราบิวเวอเรีย เชื้อราเมตาไรเซียม เห็ดเรืองแสงสิรินรัศมี แมลงหางหนีบ มวลพิฆาต มวลเพชฌฆาต ไส้เดือนฝอยสไตเนอนิมา และสารสกัดสะเดา นอกจากนี้ยังมีแปลงเรียนรู้ต้นแบบการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน ไอ พี เอ็ม ในแปลงทุเรียน อายุ แปด ปี บนพื้นที่ สิบ ไร่ของนายธีรวัฒน์สงเกื้อ เพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ของเกษตรกร โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถลดต้นทุนด้านสารเคมีได้ สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อไร่ ด้วยความมุ่งมั่นและการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง จึงได้รับรางวัลชนะเลิศ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนดีเด่นระดับเขต ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมทั้งได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการ ระบบจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน ผ่านการดำเนินงานแบบมีส่วนร่วม ภายใต้กองทุนพิเศษแม่โขงล้านช้าง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตรของประเทศสมาชิกกลุ่มน้ำโขง ให้เกิดเครือข่ายความร่วมมือด้านการจัดการศัตรูพืช และแลกเปลี่ยนแนวทางการขับเคลื่อนการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน ผ่านการดำเนินงานแบบมีส่วนร่วม โดยใช้กลไกของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนในพื้นที่ที่ประสบความสำเร็จ จากการเข้าร่วมโครงการ สำนักงานเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานี สำนักงานเกษตรอำเภอวิภาวดี ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช จังหวัดสุราษฎร์ธานี และศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลตะกุกใต้ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการ โดยมีการจัดกระบวนการเรียนรู้ การจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน ผ่านการดำเนินงานแบบมีส่วนร่วมของชุมชน รวมถึงการอบรมถ่ายทอดความรู้ และการศึกษาดูงานเพิ่มเติมจากหน่วยงานภายนอก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลตะกุกใต้ ได้รับการสนับสนุนกล้องจุลทรรศน์ คอมพาวด์ไมโครสโคป และสเตอริโอไมโครสโคป เพื่อพัฒนาเป็นศูนย์บริการชีวภัณฑ์ชุมชนต้นแบบของจังหวัดสุราษฎร์ธานี จึงมีแนวทางการพัฒนาศูนย์ดังนี้ หนึ่ง สามารถตรวจสอบคุณภาพชีวภัณฑ์ของศูนย์ให้ได้มาตรฐาน ได้แก่ จำนวนสปอร์ การปนเปื้อน และสปอร์ที่มีชีวิตอยู่ของเชื้อราไตรโคเดอร์มา เชื้อราบิวเวอเรีย และเชื้อราเมตาไรเซียม สอง เก็บรวบรวมข้อมูลภาพถ่ายของโรค แมลงศัตรูพืช และศัตรูธรรมชาติที่มีในพื้นที่ จากกล้องสเตอริโอไมโครสโคป เพื่อประกอบการทำปฏิทินการผลิตพืชทุเรียนตลอดฤดูกาล สาม พัฒนาเป็นศูนย์ตรวจสอบคุณภาพชีวภัณฑ์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี สี่ ขยายผลเพื่อส่งเสริมการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน โดยการใช้สารชีวภัณฑ์ในการลดต้นทุนการผลิตของแปลงใหญ่ทุเรียนตำบลตะกุกใต้ โดยใช้กระบวนการโรงเรียนเกษตรกร พร้อมจัดทำปฏิทินการผลิตพืชทุเรียนของตำบลตะกุกใต้ต่อไป น